สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ สิงห์บุรีนะครับ นี่ครับ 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 วัดอะไรครับ ใครรู้จักครับ ใครเคยมาครับ รู้ไหมครับว่าที่นี่ที่ไหน ที่นี่ที่ไหน มีการหาบน้ำกันแบบนี้ครับ ใครรู้บ้างครับว่าที่นี่เป็นที่ไหนครับ ใครเคยมาครับ เขาพากันหาบน้ำไปทำอะไรไม่รู้ครับ หาบคนละกี่หาบครับ ไม่ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ใครรู้บ้างครับว่าที่นี่เป็นที่ไหนครับ ใครเคยมาบ้างครับ นี่ครับ เขาพากันหาบน้ำมาเมื่อกี้ครับ หาบน้ำขึ้นมาครับ แล้วก็มาเทลงในบ่อนี้นะครับ
ทำบุญสร้างโบสถ์ด้วยศรัทธา ดังสปอตไลท์ไลท์พาจบุญญาเทิดยิ่งสว่างเฮอเฉกรัชนีกรฟ้าส่องล่าสว่างไสว บุญใดใครก่อสร้างเป็นผล เกิดสู่กับตัวตน แน่แท้ ช้าเร็วย่อมบรรจงจิตสุขกินนา เราใช่หวังใดแม้
โซนวัตถุมงคลเครื่องประดับก็มีนะครับ แต่วันนี้ตลาด ตลาดไอ้เขาเรียกอะไรตลาด
ขนมกงเจ้าค่ะ ขนมกงสามเกลอเจ้าค่ะข้าวเกรียบน้ำเย็น
มีนะจ๊ะ
เดี๋ยวมาไม่ถึงค่ายบางระจันนะจ๊ะ